สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าว 365 ค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าเรายึดเงินของศัตรูมาได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แต่กลับไม่กล้าใช้เงินก้อนนั้นเลย ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่นี่คือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงในยุโรป กับเงินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทำไมเงินก้อนมหึมานี้ ถึงกลายเป็นเหมือนสมบัติที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอต้อนรับคุณคมกฤษเกียรติดุริยกุล ทนายความและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากให้ช่วยเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ให้คุณผู้ฟังเข้าใจหน่อยค่ะว่าทำไมยูเครนถึงต้องการเงิน แล้วเงินของรัสเซียก้อนนี้มาจากไหนคะ
ครับ จุดเริ่มต้นก็คือสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับทำให้ตอนนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการเงินทุนอย่างหนักเลยครับ ทั้งเพื่อใช้ในการสู้รบ แล้วก็เพื่อค้ำจุนเศรษฐกิจของประเทศไม่ให้ล่มสลายไป
ค่ะ
พอสงครามเริ่มขึ้น ชาติตะวันตกก็เลยตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตรซึ่งหนึ่งในมาตรการสำคัญก็คือการอายัด หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า แช่แข็งทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซีย
อ๋อ คือเงินที่รัสเซียเอาไปฝากไว้ในชาติตะวันตกนั่นเอง
ถูกต้องครับ เงินที่ฝากไว้ในสถาบันการเงินต่างๆ ทั่วโลกเลย
ซึ่งจำนวนเงินนี้ไม่ใช่เล่น ๆ เลยใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นตัวเลขผ่านๆแล้วตกใจเลย
ใช่ครับ ถ้าเรานับรวมทั้งหมดทั่วโลกนะครับ ตัวเลขกลมๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ10 ล้านล้านบาทได้เลยครับ เป็นเงินที่สามารถเปลี่ยนเกมในสนามรบได้เลย
มหาศาลจริง ๆ ค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนมากๆ ก็คือ เงินส่วนใหญ่ที่สุดของก้อนนี้ ประมาณสัก 70-80%หรือราวๆ210,000 ล้านยูโรเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่อเมริกาครับ
อ้าว แล้วอยู่ที่ไหนล่ะคะ
มันอยู่ในทวีปยุโรปครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด จุดที่ทำให้เกิดความเห็นที่ไม่ตรงกันอย่างรุนแรง ที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละครับ
ในเมื่อมีเงินกองอยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วยูเครนก็ต้องการมาก ทำไมถึงนำมาใช้ช่วยไม่ได้ล่ะคะ อะไรคืออุปสรรคสำคัญ
คือแผนเริ่มแรกมันก็ดูเหมือนจะง่ายๆ แบบนั้นแหละครับ
ก็คือเอาเงินนี้ไปให้ยูเครนใช้
ประมาณนั้นครับ คือกลุ่มประเทศ G7 โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา พยายามผลักดันแผนที่จะเอาเงินก้อนนี้แหละครับ มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อ๋อ ค้ำประกันเพื่อไปกู้เงินก้อนใหม่มาให้ยูเครน
ใช่ครับ อาจจะสัก 50,000 ล้านดอลลาร์ แต่แผนที่ดูสวยหรูเนี่ยก็ต้องมาสะดุดกระทันหันเลยครับ
สะดุดเพราะอะไรคะ
เพราะมีประเทศมหาอำนาจในยุโรปเองออกมาเบรกหัวทิ่มเลย
ประเทศไหนคะที่ออกมาเบรก
ฝรั่งเศสครับ ออกมาประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่าทำไม่ได้
เอ้าเหรอคะ
ครับ ซึ่งการคัดค้านของฝรั่งเศสครั้งนี้ทำให้แผนทั้งหมดแทบจะพังคลืนลงมาเลย
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก ทำไมฝรั่งเศสถึงทำแบบนั้นล่ะคะ ทั้งๆที่ก็เป็นหนึ่งในแกนนำที่สนับสนุนยูเครนมาตลอด มันดูย้อนแย้งมากๆเลย
ครับ เพื่อที่จะเข้าใจเหตุผลของฝรั่งเศส เราต้องไปดูโครงสร้างของเงินที่ถูกอายัดไว้ในยุโรปก่อนครับ คือมันไม่ได้อยู่ในตะกร้าใบเดียวกันทั้งหมด มันแบ่งเป็น 2 ก้อนหลัก
ค่ะ
ๆ ก้อนแรกเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุด เกือบ 2 แสนล้านยูโร ถูกเก็บไว้ในสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่ชื่อว่ายูโรเคลียร์ในประเทศเบลเยียมครับ
ยูโรเคลียร์นี่ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นห้องนิรภัยกลางของยุโรปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนคนกลางที่น่าเชื่อถือ ที่สถาบันการเงินทั่วโลกเอาสินทรัพย์มาฝากไว้
แล้วเงินอีกก้อนล่ะคะ
ปัญหามันอยู่ที่เงินก้อนที่ 2 นี่แหละครับ มีมูลค่าประมาณ 18,000 ล้านยูโร ซึ่งเงินก้อนนี้มันไม่ได้อยู่ในยูโรเคลียร์แต่กระจายอยู่ในธนาคารพาณิชย์เอกชนหลายแห่งในฝรั่งเศสโดยตรง
อ๋อ อยู่ในธนาคารเอกชน
ครับ และแผนของสหภาพยุโรปก็คือ จะเอาเงินทั้งสองก้อนนี้มารวมกันเป็นหลักประกัน แต่ฝรั่งเศสบอกว่า เงินก้อนที่อยู่ในธนาคารเอกชนของเราห้ามแตะต้องเด็ดขาด
เท่ากับว่าฝรั่งเศสไม่ได้คัดค้านการช่วยยูเครนทั้งหมด แต่ขีดเส้นใต้ชัดเจนเลยว่าห้ามยุ่งกับเงินที่อยู่ในระบบธนาคารของตัวเอง มันมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะทำไมถึงต้องปกป้องเงินก้อนนี้ขนาดนั้น
ครับ มันคือการประเมินความเสี่ยงอย่างหนักหน่วงเลย ซึ่งเหตุผลที่ฝรั่งเศสยกขึ้นมาอ้างมี2ข้อใหญ่ ๆ ที่ทรงพลังมาก ข้อแรกก็คือ ความเสี่ยงทางกฎหมายครับ
หมายถึงความเสี่ยงที่จะโดนรัสเซียฟ้องกลับเหรอคะ
ถูกต้องครับ เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสอธิบายว่าเงินที่อยู่ในธนาคารเอกชนเนี่ย มันมีสัญญาที่ผูกมัดไว้ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อืม
มันต่างจากเงินที่อยู่ในสถาบันกลางอย่างยูโรเคลียร์ถ้าวันดีคืนดีรัฐบาลฝรั่งเศสออกกฎหมายพิเศษ เพื่อไปยึดเงินก้อนนี้มาใช้ ธนาคารเอกชนเจ้าของบัญชีจะกลายเป็นเป้าหมายแรกที่ถูกรัสเซียฟ้องร้องทันทีเลย
ซึ่งทางประธานาธิบดีปูตินก็เคยขู่เรื่องนี้ไว้ชัดเจนหลายครั้งแล้วนี่คะว่าใครแตะเงินของรัสเซียถือว่าเป็นการขโมย
ใช่ครับ แล้วก็ขู่ว่าจะตามไปจัดการทางกฎหมายในทุกศาลทั่วโลกเลย มันไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะรัสเซียมีทีมกฎหมายที่เก่งกาจและพร้อมจะสู้คดีจริง ๆ คดีพวกนี้อาจจะยืดเยื้อเป็น 10 ปี สร้างความเสียหายมหาศาลกับให้กับธนาคารฝรั่งเศสได้เลย
โอเค พอเข้าใจได้เรื่องความเสี่ยงทางกฎหมาย แต่รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นแน่ ๆ เหตุผลข้อที่ 2 คืออะไรคะ
เหตุผลข้อที่ 2 นี่แหละครับที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย และเป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสรวมถึงชาติยุโรปอื่นๆ กลัวยิ่งกว่าการถูกฟ้อง นั่นก็คือการสูญเสียความน่าเชื่อถือครับ
ความน่าเชื่อถือของระบบการเงินยุโรปทั้งหมดเลยเหรอคะ มันจะไปถึงขั้นนั้นได้ยังไง
ครับ ต้องมองภาพใหญ่ว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ยุโรปสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกที่ปลอดภัยและมีเสถียรภาพ
เพราะยึดมั่นในกฎหมาย
ใช่ครับ เพราะยึดมั่นในหลักนิติรัฐ และเคารพในกรรมสิทธิ์ทรัพย์สิน ถ้าวันนี้รัฐบาลในยุโรปทำลายกฎของตัวเอง ด้วยการเข้าไปแทรกแซงและยึดเงินของลูกค้าในธนาคารเอกชน แม้ว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นรัสเซียก็ตาม มันจะส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า เงินของคุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไปในยุโรป
อือหือนี่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าสงครามยูเครนอีกนะคะ เพราะมันสั่นคลอนรากฐานของระบบเศรษฐกิจเลย
ถูกต้องครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนจากจีน ตะวันออกกลางหรือแม้แต่จากประเทศไทย แล้วเห็นข่าวว่า ยุโรปสามารถยึดเงินของลูกค้าธนาคารได้ตามใจชอบ เราจะยังกล้าเอาเงินไปฝากหรือลงทุนในยุโรปอีกไหมครับ
ไม่แน่นอนค่ะ คงย้ายเงินไปที่อื่นที่ปลอดภัยกว่าทันที
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ฝรั่งเศสกลัวที่สุด การทำลายความเชื่อมั่นที่สั่งสมมานาน อาจจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจในระยะยาวที่รุนแรงกว่ามาก
พูดง่ายๆ คือ ฝรั่งเศสกำลังบอกว่า การปกป้องสถานะทางการเงินของตัวเองสำคัญกว่าการหาเงินให้ยูเครนในตอนนี้
มองแบบนั้นได้เลยครับ
แล้วพอฝรั่งเศสถอยลงมาแบบนี้ ประเทศอื่นๆ ว่ายังไงกันบ้างคะ โดยเฉพาะเบลเยียมที่กอดเงินก้อนใหญ่สุดไว้อยู่
ก็เป็นเหมือน domino effect เลยครับ พอฝรั่งเศสชิงถอยไปยืนในที่ปลอดภัยก่อน เบลเยียมซึ่งดูแลเงินเกือบ2แสนล้านยูโรที่ยูโรเคลียร์ก็เริ่มร้อนๆหนาวๆทันที
อ๋อ
พวกเขาก็เริ่มกังวลว่าถ้าเดินหน้าทำตามแผนเดิมโดยไม่มีฝรั่งเศสร่วมด้วย เบลเยียมอาจจะต้องกลายเป็นเป้ารับการตอบโต้จากรัสเซียแต่เพียงผู้เดียว
เหมือนเพื่อนที่นัดกันไปลุย ดันถอยไปยืนดูอยู่ข้างหลัง ปล่อยให้เราเสี่ยงอยู่คนเดียว
ใช่ครับ มันก็ไม่ยุติธรรม กลายเป็นว่าไม่มีใครอยากเป็นคนแรกที่ลงมือ ไม่มีใครอยากรับผิดชอบคนเดียว
ค่ะ
ความกล้ากล้ากลัวกลัวนี้ทำให้เกิดภาวะชะงักงันขึ้นมาทันที แล้วเรื่องมันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อมีมุมมองจากอีกฟากของมหาสมุทรแอตแลนติกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
สหรัฐอเมริกาเขามองเรื่องนี้ต่างออกไปเหรอคะ
ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โดยเฉพาะมุมมองจากฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์และทีมงานของเขา
ค่ะ
พวกเขามองว่าอย่าเพิ่งใช้เงินก้อนนี้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม แต่ควรจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้เป็นเครื่องมือต่อรองที่สำคัญที่สุดกับปูตินในอนาคต
เครื่องมือต่อรอง หมายความว่าให้ใช้เงินเป็นตัวล่อเพื่อเจรจาสันติภาพเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แนวคิดของพวกเขาก็คือ ถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปใช้จนหมด เราก็จะไม่มีไพ่ใบใหญ่ที่สุดในมือไว้ใช้ต่อรองกับปูตินอีกต่อไป
อืม
แต่ถ้าเงิน3แสนล้านดอลลาร์นี่ยังอยู่ครบ เราอาจจะสามารถยื่นข้อเสนอที่ปูตินปฏิเสธได้ยาก
เช่น ถ้ายอมหยุดสงคราม เราจะคืนเงินก้อนนี้ให้
ใช่ครับ มันคือการใช้เศรษฐศาสตร์นำการทหาร ซึ่งเป็นแนวทางที่ทรัมป์เชื่อมาตลอด
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เท่ากับการปล่อยให้ยูเครนต้องสู้ต่อไปโดยไม่มีเงินก้อนนี้ไปอีกนานเลยนะคะ
นั่นคือสิ่งที่ผู้นำยุโรปหลายคนกังวลครับ พวกเขามองว่าแนวคิดแบบอเมริกันมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ไกลเกินไป และไม่ตอบโจทย์ความต้องการเร่งด่วนของยูเครน
โอ้โห พอฟังมาถึงตรงนี้ มันกลายเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าจะสรุปภาพรวมง่ายๆ ก็คือ 1. ยูเครนกำลังจะหมดลมหายใจ ต้องการเงินด่วน 2. ฝรั่งเศสบอกช่วยได้ แต่ห้ามยุ่งกับธนาคารในบ้านตัวเองเด็ดขาดเพราะกลัวพัง 3. เบลเยียมบอกถ้าฝรั่งเศสไม่เอาด้วย ฉันก็ไม่กล้าเสี่ยงคนเดียว 4. รัสเซียยืนกอดอกขู่ว่าใครแตะเงินฉันเจอกันในศาลแน่ และ 5. อเมริกาบอกทุกคนใจเย็นๆ เก็บเงินไว้ต่อรอง
แล้วท่ามกลางความขัดแย้งของมหาอำนาจเหล่านี้ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือยูเครน
ถูกต้องครับ ยูเครนที่มองเงินก้อนใหญ่อยู่ตรงหน้า แต่กลับเอื้อมไม่ถึง
มันเหมือนกับว่ายุโรปกำลังถือระเบิดเวลาไว้ในมือ จะโยนทิ้งคืนให้รัสเซียก็เสียหน้า แต่จะกำไว้แล้วใช้ประโยชน์จากมันก็กลัวว่าจะระเบิดใส่มือตัวเอง
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ เพราะมันระเบิดได้สองทาง คือระเบิดทางกฎหมายที่ต้องสู้คดีกันจนหมดตัว และระเบิดทางเศรษฐกิจที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง
ในมุมหนึ่ง เราอาจจะมองได้ว่านี่คือชัยชนะเล็กๆ ทางจิตวิทยาของปูตินเลยด้วยซ้ำ
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ใช้คำขู่ทางกฎหมาย ซึ่งเป็นเครื่องมือของโลกเสรีเอง ก็สามารถสร้างความหวาดระแวง และความแตกแยกในหมู่ชาติตะวันตกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทำให้เงินกองอยู่ตรงหน้าแท้ๆ แต่กลับไม่มีใครกล้าทำอะไรกับมันได้เลย
ใช่ครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าสงครามในยุคนี้ไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบ แต่ยังสู้กันในสนามกฎหมายและตลาดการเงินด้วย
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและน่าติดตามจริง ๆ ค่ะว่า สุดท้ายแล้วทางออกของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เราได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก ว่าทำไมเรื่องที่ดูเหมือนง่าย ถึงได้กลายเป็นเรื่องยากขนาดนี้ ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยเจาะลึกให้เราเข้าใจในวันนี้
ยินดีครับ
เรื่องราวของเงินรัสเซียก้อนนี้สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งนะคะว่า ในโลกแห่งความขัดแย้ง บางครั้งหลักการที่ยิ่งใหญ่ก็อาจพ่ายแพ้ให้กับความกลัวและผลประโยชน์ของตัวเอง และดูเหมือนว่าในท้ายที่สุดแล้ว แม้ในยามสงคราม เสียงของเงินตราก็อาจจะยังคงดังกว่าเสียงปืนเสมอ คุณผู้ฟังลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะว่า ถ้าเราเป็นผู้นำยุโรป เราจะตัดสินใจทำอย่างไรกับเงินก้อนนี้ และถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่เจาะลึกและชวนคิดแบบนี้ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 365 ของเราไว้ด้วยเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดประเด็นที่น่าสนใจในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณคมกริตต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ